ล่าสุดเนี่ยผบ.ตร.อยากเจอกับครอบครัว
ใช่ประกาศก็พูดออกมาอย่างเป็นทางการแล้วว่าอยากพบอยากมีโอกาสได้คุยได้เคลียร์ใจแล้วก็อธิบายทำความเข้าใจกันรวมถึงรับฟังกันคือผมไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะไปเพื่อแค่จะปลอบใจขอโทษหรือแก้ตัวหรืออะไรเงี้ยทั้งสิ้นนะฮะแต่ผมว่าจริงๆเป็นสิ่งที่เป็นการเคลื่อนไหวที่ดีจากทางฝั่งตำรวจอยู่
คือแต่ก็ไม่รู้ว่าก็เราอย่าเพิ่งไปคาดหวังว่าไปแล้วจะได้อะไรแต่อย่างน้อยให้ได้มีการคุยได้มีการรับฟังให้ได้มีการได้ยินก่อนแล้วหวังว่าจะมีทางออกที่ก็อยากจะให้มีการขยับตัวขึ้นอีกสักนิดนึงอ่ะเพราะว่ามันก็น่าตั้งคำถามแบบวันที่คุณอ่านสิ่งที่เขาประกาศออกมาคุณรู้สึกว่าคุณมีเอ๊ะไหมล่ะ
ผมว่าทุกคนรู้สึกเหมือนกันหมดแล้วก็เหมือนกับว่าในที่สุดแล้วสิ่งที่ตำรวจ สืบสวนสอบสวน50กว่าคนที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอกันไปในรายการนี้ด้วยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ทำสรุปสำนวนกันออกมาแล้วยื่นส่งกลับไปอ่ะ
อืม
เขาไม่ได้ใช้นะฮะคือในที่สุดมันเป็นแค่ประมาทอะไรแต่มันไม่มีลงท้ายมันไม่มีถึงแก่ความตายอ่ะ
อืม
คำตัดสินมันจึงออกมาดูเบาหวิวไงผมว่าเกือบทุกคนน่ะรู้สึกเหมือนกันหมด